เอาละครับก็กลับมาต่อกันใน EP ที่ 4 นะครับผมเล่นต่อจากใน EP ที่แล้วเลยนะครับก็ในวันนี้เราจะมาอยู่กันในเฟสที่ 4 กันแล้วครับยังคงอยู่ใน Expansion Mode เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดู quest ภารกิจในเฟสที่ 4 กันนะครับภารกิจแรกครับเหมือนเดิมเลยนะครับรูปแบบเดิมๆเลยก็คือเดินทางไปยังจุดที่จะต้องมีการตกปลาครับจุดที่4นะครับเราก็ทำการหา message ข้อความเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับก็มาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยข้อความที่เราจะได้จะเป็นอะไรกันนะครับเราก็ต่อไปครับเราจะต้องทำการตกปลาครับที่อยู่ในดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิที่สูงนะครับก็คือดาวเคราะห์ที่ร้อนนั่นเองตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าในระบบดวงดาวที่เราอยู่เนี่ยมันมีหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวขอละ quest นี้ไว้ก่อนนะครับต่อไปครับให้เราทำการตก ปลาที่อยู่ในที่มันว่ายอยู่ในช่วงตอนมืดนะครับตรงนี้ผมตกไปแล้วได้1ตัวนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้มันไม่น่าจะยากเท่าไหร่เดี๋ยวเราอาจจะทำเลยนะครับก็คือพวกถ้าเป็น quest ตกปลาพวกนี้เดี๋ยวผมจะทำก่อนเลยละกันเพื่อที่จะได้ มีความง่ายนะครับไม่ต้องไปสุ่มในอนาคตครับแล้วก็ต่อไปครับคือการเก็บอันนี้เราน่าจะเก็บมาส่วนหนึ่งนะ Living Pearl ครับให้ได้15เม็ดนะครับก็คือตัวไข่มุกนั่นเองต้องบอกว่าที่ที่เรายืนอยู่จุดนี้เนี่ยมีไข่มุกเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราควรจะทำที่นี่เลยดีกว่าที่นี่ทบทวนกันนิดนึงครับมันคือจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบหรือจุดที่จะมีการตกปลาเนี่ยคือจุดที่3นะครับก็คือเฟสที่3ใน EP ที่แล้วเลยนะครับผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ต่อไปครับตรงนี้เราจะต้องทำการตกปลาที่มันตัวใหญ่ๆนะครับมโหฬารทั้งหมด3ตัวครับโอเคไม่เป็นไรครับตรงนี้เดี๋ยวผมคิดว่าตอนนี้เราจะเริ่มเห็นปลาประเภทต่างๆนะที่เราจำเป็นจะต้องตกครับไม่ว่าจะเป็นปลาในความมืดนะครับปลาตัวใหญ่อะไรต่างๆครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการใช้เหยื่อนะครับที่สนับสนุนหรือเพิ่มโอกาสในการตกปลาหรือจับปลาพวกนี้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับโอ้โหเราต้องทำการตกปลาทั้งหมด100ตัวแต่ว่าณตอนนี้มาถึงตรงนี้ผมตกปลาไปแล้ว54ตัวครับแต่ว่าผมสงสัยนิดนึงนะครับว่าตรงเนี้ยมันนับหรือเปล่าเหมือนตัว quest เนี่ยเขาจะบอกว่า โอเคจะต้องใช้ตัวคันเบ็ดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขอลอง test ตรงนี้ดูหน่อยนะครับอันเนี้ยผมปล่อยทิ้งไว้นะครับมันก็ได้ประมาณ1ตัว3ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคขอดูนิดนึงจาก54ตัวโอเค54ตัวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะต้องตกอย่างเดียวครับไม่สามารถทำการเก็บจากตัวกับดักพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะอยู่ในช่วงตอนกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขอทำ quest ภารกิจในการตกปลาที่มันอยู่ในช่วงเวลากลางคืนดีกว่าครับเมื่อเราพิมพ์ภารกิจไปที่ตรงนี้นะครับเขาอาจจะบอกว่าเราควรจะทำการตกปลาที่อยู่ในช่วงกลางคืนครับโดยที่ตรงนี้ให้เราทำการเริ่มตกปลาครับตรงนี้ผมแนะนำนิดนึงครับมันจะมีเทคนิคง่ายๆนิดนึงสำหรับใครที่สนใจจะใช้ตัวเหยื่อหรือเบ็ดตกปลานะครับก็ตรงนี้มันจะมีอันนึงคือตัวนี้นะครับ Shadow นะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยจับปลาที่มันว่ายในตอนกลางคืนได้ดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะสามารถจับได้ดีขึ้นตรงนี้เราสามารถคราฟนะครับได้จากตามสูตรนี้เลยทีนี้นะครับ ตัว altimeter เนี่ยน่าจะหาไม่ยากครับตัวแผ่นเหล็กก็น่าจะ craft ได้อยู่แล้วแต่ว่าไอตัวไคโตฟอสเฟตจะหาจากไหนครับก็จากที่ดาวเคราะห์ตรงนี้เลยนะครับมีเยอะมากๆครับให้เราเนี่ยลงไปด้านล่างครับปึ๊บแล้วก็มันจะมีต้นไม้นะครับโอเคตัวต้นบวมๆตรงนั้นนะครับตรงนั้นมันคือต้นที่เราสามารถเก็บไคโตฟอสเฟตได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แนะนำว่าเราควรจะเก็บไว้แล้วก็ทำการ craft นะครับเพื่อทำภารกิจตัวนี้นะครับแล้วก็ไหนๆผมก็ลงมาด้านล่างแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเก็บตัวไข่มุกไปเลยละกันนะครับไข่มุกก็เหมือนเดิมครับให้เราทำการใช้ตัวเครื่องสแกนเนี่ยแล้วก็หาประมาณนู้นครับสัญลักษณ์ตานู้นนะครับก็ทำการเก็บเลยให้มันครบนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะข้ามวิธีการเก็บไปเลยละกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการไปฟาร์มพวกไข่มุกแล้วก็มาดูของกันอีกทีส่วนตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำการตกปลาในช่วงกลางคืนก่อนละกันนะครับแล้วก็ส่วนการตรงไปยังจุดเป้าหมายจุดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีเพราะว่าเราจะต้องทำการหาดาวเคราะห์ที่มีความร้อนด้วยใช่ไหมที่นี่นะครับที่นี่มีนิวเคลียร์นะครับที่นี่เหมือนจะไม่มีที่แบบมันชัวร์ๆนะครับน่าจะไม่มีแหละโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องกระโดดไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะทำการใส่ตัวนี้นะครับมาไว้ในตัวเหยื่อสำหรับคันเบ็ดของเราเพื่อที่จะได้ทำการตกปลานะครับที่มันอยู่ในช่วงตอนกลางคืนครับโอเค แล้วก็ทำการตกเลยโอ้ยปึ๊บประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้เราต้องการอยู่3ตัวครับ เวลาจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้มันตี 5แล้ว แม่สงสัยจะไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะ ลงไปเก็บไข่มุกก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมรอให้มันผัดขึ้นมาอีก1วันละกันครับตรงนี้ได้หรือเปล่าทันหรือเปล่าเหมือนจะไม่ทันครับเช้าละ ปึ๊บ โอเคน่าจะไม่ ไม่ทันไหมเอ้ยนี่ทันอันนี้ทันได้อีกตัวหนึ่งครับโอเคก็เท่ากับว่าตอนนี้2ตัวแล้วนี่คือวิธีการตกนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยละกันเพราะว่าตรงนี้ไม่น่ายากครับเดี๋ยวผมจะลงไปทำการเก็บไข่มุกนะครับแล้วก็ตกปลาประมาณนึงรอจนกว่ามันจะมืดละกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำ quest ภารกิจนี้ก่อนเพราะว่ามันสามารถทำได้ตรงนี้นะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บไข่มุกนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูของรางวัลที่ได้จาก quest ภารกิจนี้กันต่อนะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับก็เก็บไข่มุกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่าครับก็ของรางวัลที่ได้นะครับในภารกิจนี้ก็คือจะได้เป็นตัว sample นะครับน่าจะเป็นของที่เอาไว้ขายนะครับมาดูกัน ฟืบ ก็จะเป็นโอเคของที่เอาไว้ขายนั่นเองครับ เป็นของที่มีมูลค่ามากสุดที่เราได้นะตอนนี้เราก็ตรงนี้ได้จะเป็นอาหารนะครับผมจำได้รูปนี้น่าจะเป็นอาหารแน่ๆโอเคก็ตรงนี้ เราได้เป็นอาหารโอเคอยู่ตรงนี้นะครับอาหารราคา 100,000 โอเคประมาณนี้แล้วก็ภารกิจนะครับผมกำลังคิดไปคิดมาเราว่าเดี๋ยวเราเนี่ยตรงไปยังจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบจุดที่ 4 เลยดีกว่านะครับเราก็เอางี้ระหว่างทางเนี่ยถ้าผมเจอดาวเคราะห์ที่มีความร้อนหรืออุณหภูมิสูงเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะทำการจอดเพื่อทำการตกปลาตรงนั้นไปละกันครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการฟาร์มปลาด้วยผมเพิ่งตกมาได้แค่ตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะตรงไปยังจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบจุดที่ 4 เลยนะครับแต่ว่าระหว่างทางถ้าเจอดาวเคราะห์ที่มีความร้อนก็จะแวะทำการฟาร์มปลาตกปลาสักครู่นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ตัดไปเลยนะครับไปเจอกันที่ดาวเคราะห์หรือไม่ก็จุดเป้าหมายจุดต่อไปเลยนะครับ เอาละครับขอตัดกลับมาตรงนี้นะครับผมเนี่ยกระโดดมาเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับเราก็ดูในระบบดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับพอดีว่ามันมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับที่มันขึ้นว่า Fiery Dead World ครับหรือ เป็นความร้อนที่ร้อนจัดๆจนทำให้เป็นโลกที่เผาผลาญหรือนรกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะลองแวะดูนะครับแล้วก็ทำการตกปลาคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับสำหรับปลาประเภทที่อยู่ในพื้นที่เขตร้อนนะครับจะว่าเขตร้อนมันก็ไม่ใช่ต้องบอกว่าอยู่ในพื้นที่ที่แบบน้ำร้อนเลยนะครับ ตัวระบบดวงดาวครับที่มีที่ผมมาเนี่ยมีชื่อว่า ตามนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับตามนี้เลยตามนี้เลยก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะลงจอดที่ฐานของผู้เล่นคนอื่นละกันเพราะว่าเผื่อเขาจะมีที่จอดยานเราจะได้ไม่ต้องสูญเสียพวกพลังงานต่างๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ landing แล้วก็ทำการตกปลานะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า ตรงจุดเป้าหมายที่ว่านี้มันสามารถตกปลาตามที่เราต้องการหรือประเภทที่เราต้องการได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับลงจอดเรียบร้อยแล้วทำไมสีมันเป็นขาวดำอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อุณหภูมิได้อยู่นะครับ62องศาถือว่าอุณหภูมิสูงนะครับเราก็ เดี๋ยวอะไรอะเสียงอะไร โอ้ มีหนอนยักษ์ด้วยโอ้หนอน นึกว่าลงบ้านปึ้ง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 โอเคไม่สนใจครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำการตกปลากันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอพินภารกิจไปก่อนละกันเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตอนนี้มันกี่โมงนะครับมันเป็นช่วงกลางคืนหรือเปล่า ตอนนี้7โมงนะครับเพราะฉะนั้นผมขอข้ามภารกิจนี้ไปก่อนเพราะว่าเป็นช่วงเช้าเรามาตกด้วยภารกิจตรงนี้นะครับ มี firestorm ด้วยเนี่ยมีพายุด้วยเราต้องทำการจับประเภท uncommon เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นประเภท uncommon ผมจะทำการเปลี่ยนเหยื่อนะครับที่จะใช้ก็จะใช้เป็นเหยื่อที่แบบเรียกว่าจับเฉพาะ uncommon แบบง่ายๆละกัน มามีตัวนี้ที่จับปลา ตัวที่ใหญ่นะครับ เพิ่มขนาดไซส์ที่ใหญ่แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นจับ Legendary อันนี้จับตอนเช้าอันนี้จับตอนกลางคืนโอเคก็ผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บตัวนี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์มานิดหน่อยครับปั๊บ มาตอนนี้มีพายุก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมมีเขาเรียกว่าตัวถังป้องกันความร้อนเนี่ยอยู่2แกลลอนนะครับก็น่าจะพอได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูได้ตัวแรกครับมาฟึบ ตอนนี้สถิติขึ้นมาครับว่าเราอยู่บนดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดครับตั้งแต่ที่เราเคยมีมาเลยฟึบได้ไหมได้ไหม เป็นปลาลาวาเนี่ยปลาไหล <laughs> ปลาไหลลาวาครับโอเคได้หรือเปล่า ได้1ครับโอเคเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อีก6ตัวครับก็ต้องจับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะจับไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าสมมติว่าเกิดมีอะไรพิเศษเนี่ยเราค่อยตัดกลับมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ปกติเนี่ยก็น่าจะไม่มีแล้วน่าจะเป็นพวกปลาที่อยู่ใน ดาวเคราะห์ที่อุณหภูมิสูงนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้อีก6ตัวครับรอสักครู่รอสักครู่ เอาละครับในที่สุดตัวสุดท้ายแล้วครบแล้วใช่ไหมครับโอเคเรียบร้อยครับแม่กว่าจะครบนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ตัว uncom ที่ตกได้ก็ดันไม่ใช่ ปลาที่อยู่ในเฉพาะดาวที่มันร้อนๆนะครับอาจจะมีทั่วๆไปนั่นแหละส่วนตัวที่เป็นดาวที่อยู่เฉพาะตัวดาวร้อนๆเนี่ยก็จะเป็นแบบพวก common ทั่วไปนะครับแม่กว่าจะครบโอเคทีนี้ได้เป็น Quicksilver ครับ400นะครับเราก็เหมือนจะได้อะไรวะ เป็นพายปลานะครับ ต่อไปอ๋อภารกิจนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะได้ภารกิจอะไรอ่ะ Fin of Thunder ตกปลาที่หาได้เฉพาะ พายุไม่ใช่แล้วอันนี้มันเป็นของเฟส 5นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมยังไม่รับละกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารับก็อ๋อโอเคพอดีว่าตอนนี้เนี่ยมันมีพายุพอดีนะครับอ๋ออันนี้นับเป็นพายุด้วยนะครับโอเคก็ตกได้3ตัวครบนะครับแบบบังเอิญครับไม่ได้ตั้งใจต่อไปเรามาดู quest ภารกิจใน phase ที่4กันต่อนะครับ phase ที่4อันนี้เนี่ยเป็นความมืดนะครับเราก็อันนี้ตกปลาที่มีขนาดใหญ่ต่อไปตรงนี้โอ้เนี่ยจะเห็นไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยมันประมาณสัก54ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น78แล้วอันนี้แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวครบ100แน่นอนครับทีนี้ตกปลาตัวนี้ผมว่า อีกแค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยมันประมาณ5โมงเกือบ6โมงแล้วตรงนี้ผมก็ตกไปเลยละกันนะครับก็ผมจะทำการเปลี่ยนตัวเหยื่อก่อนละกันเพราะว่าอันนี้มันจะได้เป็นแบบธรรมดาครับแต่ว่าเราต้องการตัวที่อยู่ในความมืดนะครับหรือว่าเจอในเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับโอเค ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วว่าตอนนี้ประมาณ6โมงครับเดี๋ยวผมเอาลงไปก่อนละกันไม่แน่ใจว่ามันนับช่วงดึกเนี่ยตั้งแต่กี่โมงครับคือเรื่องตลกคืออะไรครับพอมันมีพายุมาเนี่ยสีมาเลยนะครับแต่พอพายุหายปุ๊บสีกลายเป็นขาวดำเหมือนเดิมนะครับเท่ากับว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เนี่ยมีสีเพราะพายุครับโอเคตอนนี้6โมงแล้วนะครับในเวลาในเกมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เป็นปลาที่เจอเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนหรือเปล่านะครับ ฝืบถ้ามันไม่เจอจริงๆเดี๋ยวเราค่อยย้ายไป จุดเป้าหมายหรือจุดตกปลาจุดที่4เลยนะครับ ปึ๊บโอเคขอดูหน่อยสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งขอตัวเดียวขอตัวเดียวปั๊บได้เป็นอะไรครับ ออคโตพุสไม่รู้ว่าได้ไหมนะครับเหมือนจะไม่ได้ครับโอเค อาจจะไม่ถึงเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งจะ6:30 นผมไม่แน่ใจว่าในเกมเนี่ยเขานับช่วงเวลากลางคืนมาตั้งแต่กี่โมงนะครับคืออาจจะเนี่ยผมว่าตอนนี้น่าจะเริ่มกลางคืนแล้วอาจจะนับตั้งแต่สักทุ่ม2 ทุ่มแล้วประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนฟ้าจะเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมขอโอ้ยกำลังจะเติม เชื้อเพลิงตรงนี้โอเคมาเมื่อกี้เหมือนตอนแล้วโอเคมาได้ไหมได้ไหมได้ไหมปึ๊บ อ๋ออันนี้เป็น common เฉยๆครับ common เฉยๆมันไม่นับเลยนะครับมันเหมือนกับจะเอาเฉพาะ uncommon อย่างเดียวเลย อย่างอันนี้ก็ เหมือนอันนี้ เนี่ยครับเขาบอกว่าให้เราใช้เหยื่อประเภทนี้เราสามารถจับปลานะครับที่เราต้องการได้เป็นพันธุ์ที่เราเจอเฉพาะในความมืดครับ ตามนี้เลยก็เหมือนกับจะเป็นการเรียนรู้นะครับว่าถ้าเราอยากจะสะสมปลาแบบไหนรูปพันธุ์ไหนอะไรประมาณนี้เอ้ยได้หรือเปล่าเมื่อกี้โอเคแปลว่า common ก็ได้นะครับแต่ว่ามันขึ้นมาเลยว่าเจอเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับ โอเคก็ต่อไปมาดูครับ ได้เป็น แพนเค้กเป็น blueprint ของอ๋อไม่ใช่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เป็น blueprint นะ blueprint เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่าฟ้าผ่า เมื่อกี้ฟ้าผ่า โอเคต่อไปนะครับ quest ภารกิจต่อไปกลับมาดูที่ phase 4ครับก็จะเป็นการตรงไปยังจุดที่4นะครับเราก็ตกปลาเดี๋ยวผมไปตกที่จุดที่4ดีกว่าเราก็เดี๋ยวจะเก็บตรงเนี้ยให้ครบเลยนะครับรู้สึกว่าที่นี่เหมือนเท่าที่ ตกมาเนี่ยเหมือนยังไม่เจอปลาใหญ่เลยนะครับจริงๆปลาใหญ่เนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตกที่จุดที่4แล้วกันผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถเจอได้หรือเปล่าเพราะว่ามันต้องเป็นน้ำลึกใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับตรงนี้น้ำลึกหรือเปล่า เพราะว่าที่เราเพิ่งผ่านมาเนี่ยน้ำลึกอยู่นะครับ เหมือนจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีแล้วกันเดี๋ยวขอไปตั้งหลักกันที่จุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบจุดที่4นะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าอยู่ไกลมากๆครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมตัดไปเลยแล้วกันเพราะว่าอาจจะต้องมีการกระโดดนะครับหลายรอบมากๆก็อาจจะต้องมีการเตรียมเชื้อเพลิงนะครับที่เยอะมากๆครับตรงนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดตกปลานะครับจุดที่4เลยเพื่อที่จะดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ เอาละครับขอตัดกลับมาตรงนี้นะครับแม่ต้องบอกว่ากระโดดนี่เป็น10รอบนะครับกว่าจะมาถึงระบบดวงดาวที่ว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปจุดนี้จะเป็น Secret Fighting ไม่ใช่ Fishing ครับขอไปเป็นจุดที่ตกปลาแบบ Secret เลยนะครับจุดที่4นะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอส่องดูหน่อยว่ามันมีแถวนี้ที่ว่ามีใครวางลูก Communication Station เยอะๆบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าวางเยอะเนี่ยน่าจะเป็นจุดตรงนั้นแน่ๆนะครับเหมือนจะไม่เห็นนะ เท่าที่ดูนะครับ หรือจะเป็นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเหมือนตรงนู้นจะมี ลูก Communication Station นะครับอันนี้จริงๆด้วยครับมันมีตัว เครื่องหมายคำพูดขึ้นมาอยู่เต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเลยตรงนี้แน่นอนครับตรงนี้แน่นอนโอเคแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเราไม่ต้องสนใจสิ่งก่อสร้างที่มันจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับมันเป็นแค่จุดเขาเรียกว่าจุดที่ mark น่าสนใจเฉยๆนะครับก็ ปึ๊บ เราจะลงจากตรงนี้เอ้ยหรือก่อนนะดาวเคราะห์ตรงนี้ผมลืมดู มีค่า radiation หรือเปล่าวะเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะมาดูกันว่าใช่หรือเปล่าครับ ต้องเดินเข้าไปใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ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  โอเคเรียบร้อยครับถูกต้องครับมันไม่ขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวผมรอมันรีสักครู่แล้วกันอ่ะเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊กพวกนี้มันเป็นภารกิจใหม่เลยนะครับแปลว่ามันไม่ขึ้นละโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าทำสำเร็จนะครับเมื่อกี้มันขึ้นภารกิจมาละมันเรียกว่าเปลี่ยนภารกิจให้เราแล้วนะครับก็มาดูของรางวัลที่ได้นะครับจะเป็น nanite นะครับ900หน่วยนะครับเราก็ Inventory Slot อีก7ครับซึ่งเราเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกเลยปึ๊บ แล้วก็ภารกิจต่อไปคือการตกตัวขวดนะครับขึ้นมาทีนี้เดี๋ยวผมตกขวดก่อนละกันเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องตกปลาขนาดใหญ่ซึ่งผมคิดว่าเราต้องไปตกปลาน้ำลึกนะครับซึ่งเข้าใจว่าตรงนี้มันไม่น่าจะลึกพอแต่ไม่เป็นไรเราตกขวดก่อนซึ่งการตกขวดนะครับตรงนี้เนี่ยมีเทคนิคเล็กน้อยครับคือให้เราเนี่ยทำการถอดเบ็ดออกครับไม่งั้นเนี่ยเราจะได้เป็นพวก ปลาหายากมั่งปลาที่แบบ เป็นอะไรที่แบบของแร่อะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับเราต้องการแค่ขวดแบบ common ธรรมดาครับก็ตรงนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเราไม่ใส่เบ็ดหรืออะไรพวกนี้เลยอ่ะหรือว่าเหยื่ออะไรพวกนี้เลยเนี่ยคิดว่าน่าจะได้เป็นขวดง่ายๆนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยที่บอกว่าตัดไปหลายรอบนะครับคือตรงนี้ได้เลยนะครับพอตัดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ครับได้เป็น common เฉยๆ ต่อไปภารกิจนะครับคือการตกขวดขึ้นมานะครับเป็นภารกิจที่2มัน fix ให้ผมละ พอดีตอนแรกว่าจะไปดูหน่อยว่ามันมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ไม่แน่ใจอ๋อใช่มีตกปลาจนครบ100ตัวใช่ไหมน่าจะยังไม่ครบครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่แต่ที่ผมกำลังเป็นกังวลอยู่คือปลาที่มันตัว ใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มเนี่ยที่เข้าใจว่ามันน่าจะตกในปลาในระดับน้ำที่มันลึกๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันน่าจะไม่ได้ ฟืบ นี่ไงได้แล้วครับก็มาดูข้อความครับ ข้อความเราต้องเปิดเองใช่ไหมข้อความฟืบ ขอเลื่อนมาตรงนี้นิดนะครับพอดีว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเคเหมือนเดิมครับก็ตรงนี้มันมีข้อความอยู่ข้างในครับฉันคิดถูกแล้วมันอยู่ที่นี่จริงๆหลังจากผ่านมาหลายปีแสงสิ่งที่สงสัยทั้งหมดในที่สุดมันก็เป็นของฉันแล้ว แต่เดี๋ยวนะ แล้วมันส่องแสงได้ยังไงกันน่ะเหมือนไฟที่อยู่ในน้ำมันสวยงามแต่มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ รู้จักปลาแองเกิลหรือเปล่าเนี่ยที่มันหลอกล่อให้เหยื่อเนี่ยเข้าไปหาเข้าไปดูไฟแล้วก็งาบเลยอะไรประมาณนี้ครับคืออันตรายมากๆอย่าบอกนะ ว่าสรุปแล้วนายเนี่ยตาย <laughs> ตายจริงๆโอเคต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการจับปลาขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราเนี่ยจะสามารถหาได้ในน้ำที่มันลึกๆนะครับที่ลึกกว่านี้โอเคเพราะฉะนั้นไปเราขึ้นยานครับเราไปหาจุดที่มันน้ำลึกกว่านี้ดีกว่าผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าเราจะหาน้ำลึกได้จากไหนแต่ว่าดูจากระดับน้ำสีมืดๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูขอบินขึ้นนิดนึงครับเราจะได้เห็นแบบภาพรวมๆชัดเจนนิดนึงฟืบ โอเคตรงไหนที่มันอ๋อนู่นโอ้ ถือว่าตรงนี้ลึกอยู่ครับตรงนี้ลึกอยู่ งั้นเอาตรงนี้แล้วกัน น่าจะลึกอยู่น่าจะลึกอยู่เราก็เหมือนเดิมครับ ยืนบนยานเราเนี่ยแหละน่าจะสะดวกสุดละ ปึ้งโอเค มันจะบอกเลยหรือเปล่าว่าตรงนี้ตกได้ไหม ตรงนี้เหมือนจะ น่าจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมลองตกแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับว่ามันจะสามารถตกปลาใหญ่ได้หรือเปล่านะครับ large fish โอเคตรงนี้ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะใช้เหยื่อนะครับที่มีอยู่ที่มันสามารถจับปลาใหญ่ได้หรือว่าได้โอกาสที่จะได้ปลาใหญ่นะครับเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอาจจะใช้เป็นตัวนั้นแทนนะครับเดี๋ยวขอตกไปสักพักหนึ่งก่อนก็ตรงนี้ไหนๆเราก็มี quest ภารกิจที่เราต้องตกให้ครบ100ตัวอยู่แล้วนะครับก็ขอลองตกดูก่อนว่ามันได้สักตัวไหมนะครับสำหรับปลาตัวใหญ่ถ้าได้ก็คืออาจจะไม่ได้ใช้เหยื่อนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจจะเดี๋ยวค่อยใช้เหยื่อละกันอันนี้เป็น medium size นะครับโอเคเหมือนว่าเดี๋ยวผมจะต้องลองใช้เหยื่อดูละงั้นเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองตกไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าเอ้ยนี่ไงตัวใหญ่ แปลว่าเราอาจจะต้อง เอ้ยนี่นี่นี่ตัวใหญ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 ่กินตัวใหญ่กิน ฮึบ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 เอ้ยอะไรอะ ทำไมมีน้ำพุ่งข้างๆเราด้วย ฮึบโอ้โหดึงยากมากครับได้ไหมตัวใหญ่ น่าจะใช่แหละแต่มันเป็น common fish แต่มันนับหรือเปล่าวะ นับนะครับโอเคเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่ออะไรเลยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเราจะใช้เหยื่อจริงๆนะครับเราสามารถใช้เป็นเหยื่อตัวนี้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 ครับที่สามารถตกไม่ใช่ตัวนี้มัน legendary เราสามารถใช้เป็นตัว อันนี้อันนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้ดีกว่าว่ามันสามารถตกได้ง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่ามันเป็นตัวใหญ่มาต่อเราก่อนครับทำให้เรารู้เลยว่ามันได้ตัวใหญ่นะครับได้ไซส์ใหญ่ไหนลองดูซิ ขอลองหน่อยครับเราต้องตกทั้งหมด3ตัวนะครับได้ไปแล้ว1ตัว ตัวใหญ่ไหมเฮ้ยนี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อย่าบอกนะตัวเล็กกินเอ้ยนี่ไงโอ้ตัวใหญ่กินได้ไหมครับ ปึ๊บกินดิเอ้ยปั๊บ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 โอ้ยดึงยากดึงยากดึงยากอันนี้ผมกดค้างนะครับไม่ได้กดแบบรัวๆนะครับกดค้างได้ไหมใช่นะครับเป็นตัวใหญ่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็น common ทั้งนั้นเลย สองตัวนะครับอ๋อถือว่าไม่ยากไม่ยากไม่ยากถ้าสมมุติเกิดเราใช้ เรียกว่าอะไรนะเหยื่อแบบถูกต้องนะครับก็ถือว่าง่ายเลยอันนี้ตัวใหญ่มาแล้วอ้าวเป็นอีกตัวนึงครับมา เอาตัวไหนก็ได้ฮึบตัวใหญ่ไม่มีต่อนะครับกินเลยถือว่าดีมากครับป๊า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 ไม่ต้องมานั่งลุ้นคือผมกลัวว่า ตัวใหญ่ออกมาแล้วเราตกได้ตัวเล็กอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันครับเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้86ตัวนะครับเมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขมันขึ้นมาแล้วก็ยังขาดอีก14ตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมก็ฟาร์มไปยับๆครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูของรางวัลกันก่อนของรางวัลนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะได้เป็น สมบัติที่อยู่ในน้ำนะครับ เราก็ได้เหยื่อ Shadow มาด้วยอ้าวซะงั้นเราควรจะทำภารกิจนี้ก่อนแล้วเนี่ย ผมก็ไปเสียเวลาครับ แต่ไม่เป็นไรเหยื่อ Shadow ยังไงจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่อก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถตกได้เลยตามเงื่อนไขของเขา แต่ว่าการใช้เหยื่อเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะได้ปลาชนิดนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ quest ภารกิจต่อไปครับ คือตัวนี้นะครับ เราจะได้เป็น blueprint นะครับ small aquarium นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เราน่าจะซื้อได้ ผมว่าเคยซื้อแวบๆอยู่นะใน Space Anomaly โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ sample มาน่าจะเอาไปขายอีกตัวหนึ่งโอเค เป็นโหล sample ครับ โหลตัวอย่าง แล้วก็สุดท้ายครับ มา ตรงนี้เท่ากับว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน โดยที่ตรงนี้ผมจะทำการเปลี่ยนเหยื่อไปนะครับ เราไม่เน้นตัวใหญ่ละ เราเน้นอันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะ basic สุดละนะครับ เพิ่มโอกาสต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวผมนี้ตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะตกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวกลับมาดูของรางวัลหลังจากจบภารกิจนี้กันนะครับเอาละครับตัดกลับมาตรงนี้ครับ อยู่ดีๆได้ Legendary เฉยเลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อครับ อันนี้คือผมใช้เบ็ดแบบธรรมดาเลยนะครับ ได้ Legendary ผมรู้ครับว่า Legendary เนี่ยมันคือ quest ภารกิจใน phase ที่ 5 นะครับ คือยังไม่ทันจะครบ100ตัวเลยตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 91 ตัวเองนะครับ ได้ Legendary มาครับ โอเคดีเหมือนกัน เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งหา Legendary อันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่า Legendary เนี่ยสามารถใช้ตัวเหยื่อเนี่ยในการหาได้ แต่ว่าอันนี้ผมใช้เหยื่อแบบทั่วไปเลยนะครับ ก็สามารถตกได้เหมือนกัน อันนี้ตกไปสักประมาณ 10 ตัวก็น่าจะได้ครับตัว Legendary มันมีโอกาสได้อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวรอตกอีก 10 ตัวครับ ก็กว่าจะได้นะครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ เอาละครับ มาแล้วตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ 100 ของเรานะครับ มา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 จบสักที่ฟืบได้เป็นแบบ uncommon นะครับ แล้วก็จบไหมจบเรียบร้อยครับ 100 ตัวครบพอดีครับ เรามาดูของรางวัลครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ ได้เป็น Salvage Data 30 นะครับ แล้วก็ได้เป็นกุญแจ Trident นะครับ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร น่าจะเอาไว้ขายอย่างเดียวแหละคงไม่มีกล่องสมบัติให้เราไปทำการเปิดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมกดผิด ซะอย่างนั้นฮึบโอเค ตกยานตกยานตกยาน อ่ะ เรียบร้อยครับ เราก็มาดูของรางวัลใน phase ที่ 4 กันนะครับ ของรางวัลใน phase ที่ 4 เราจะได้เป็น Lost Angle Rig เป็นตัวนะครับ blueprint ของเขาเรียกว่าเบ็ดตกปลาคันเบ็ดตกปลาอันใหม่นะครับของเราฟึบมีรูปให้ดูหรือเปล่าวะเนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามันดีกว่าเดิมยังไงนะครับเหมือนว่ากด Y น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าวะเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับ กด Y มาทำอะไรได้ อ๋อกด Y มันก็แค่เปลี่ยน ผมว่าน่าจะเหมือนเดิมแหละ น่าจะแบบกับแค่เป็น skin เฉยๆนะครับ โอเค ก็สำหรับใน phase ที่ 4 จบแล้วนะครับ ต้องบอกว่าใน phase ที่ 5 phase หน้าเนี่ย คือจบไปแล้ว 2 ภารกิจนะครับ เป็นภารกิจที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับว่ามันจะได้ครับ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงภารกิจที่เหลือเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้ากันแล้วกันนะครับ phase ที่ 5 phase สุดท้ายแล้วนะครับ ก็สำหรับใน EP นี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ